ชัยยะชัยชะชัยยะชัยชัยชัยยะชัยชะชัยยะชัยชะ
ถึงสนามขันแข่งที่ไหนปานหัวใจถูกปลุกขึ้นมา ให้สู้สุดขีดอยู่ทุกเวลาเผชิญหน้ากับความท้าทาย ลูกผู้ชายเต็มลายนักสู้ พร้อมสู้ด้วยหัวใจเดียวกัน ทุกทุกแมตช์swatcat สู้ตาย สู่เป้าหมายก็คือชัยโย แมวพิฆาตจากเมืองยาโมจะกึกก้องชัยโยพร้อมกัน ทุกขันแข่งเต็มแรงฮึดสู้ต้องยิงศัตรูคู่แข่งให้พ้าย swatcat swatcat we will be number one swatcat swatcat we will be number one เรามีหัวใจคือ number one เท่านั้นคือจุดหมาย เรามีจุดหมายคือ number one เท่านั้นในหัวใจ swatcat swatcat we will be number one swatcat swatcat we will be number one
ชัยยะชัยชะชัยยะชัยชัยชัยยะชัยชะชัยยะชัยชะ ชัยยะชัยชัยชัยยะชัยชะชัยยะชัยชะ
แมวพิฆาตจากเมืองยาโมจะกึกก้องชัยโยพร้อมกัน ทุกขันแข่งเต็มแรงฮึดสู้ต้องยิงศัตรูคู่แข่งให้พ้าย swatcat swatcat we will be number one swatcat swatcat we will be number one เรามีหัวใจคือ number one เท่านั้นคือจุดหมาย เรามีจุดหมายคือ number one เท่านั้นในหัวใจ swatcat swatcat we will be number one swatcat swatcat we will be number one.
แมวพิฆาตจากเมืองยาโมจะกึกก้องชัยโยพร้อมกัน ทุกขันแข่งเต็มแรงฮึดสู้ต้องยิงประตูคู่แข่งให้พ้า